กิจกรรมความเพียร3ครั้งที่ 22 ของวันที่ 12 เดือน 12 2567 ข้าพเจ้านายรัตน์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา รหัส 348 EP 2 บทที่ 6 ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาลานาสิยังวิหารติสิปตเนมิคทาเยตัต ตะโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกา เมสุกามสุขัลลิกานุโยโค ยิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตตสัญหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตตสัญหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเต อนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาลณียานกาลณีอุปสมายาภิญ ญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ ภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติยเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลพันติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาปโนภวิกานันทิลาคสหคตาตัตตตัตตาภินันทินีเสยยถีทัง กามตัณหาภาวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจ จังโยตัสสาเยวะตัณหายะอาเสสะวิลาคานิโรโทจาโคปฏินิสักโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมา วายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ Yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭttaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti.
Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อัตโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกทัญโย อัญญาสิวัตโพโกทัญโยติติทัง อายัสสมโตโกทัญญัสสะ อัญญาโกทัญโย ตเววนามัง อโหสิติ